อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการลบพหุนามนะคะ คุณครูก็ทำการ สุ่มโจทย์มานะคะ ปรากฏตามบนหน้าจอเนาะ ทีนี้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจัดรูปสมการก่อนได้นะคะ อ่ะทีนี้ เวลาที่เราเจอโจทย์การลบพหุนามเนี่ย เราควรจะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวที่มาลบนะคะ ในส่วนของตัวที่มาลบเนี่ย ก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ จำนวนตรงข้ามของตัวที่มาลบ อย่างอันนี้ ก็ตอนแรกเป็นลบ เจ็ดเอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ ส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลบสองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลองดูนะคะว่าเราจะจัดกระเบื้องพีชคณิตได้เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลบ สองเอ็กซ์ เนาะ ทีนี้ถ้าสมมตินักเรียนกดมาแบบนี้เหมือนครู นักเรียนสามารถกดพลิกด้านได้นะคะ เพื่อให้กลายเป็นลบ สองเอ็กซ์ เนาะ อ่ะจากนั้นนะคะเราก็ เพิ่มเป็นอ่าบวก สี่เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็ เอ่อบวกสองเนาะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นบวก เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลบสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดรูปกระเบื้องพีชคณิตนะคะ จากสิ่งที่เราได้จากโจทย์เนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาจัด กระเบื้องพีชคณิตที่หน้าตาเหมือนกันไว้ด้วยกัน หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือเราจะนำพจน์ที่คล้ายกันมาไว้ด้วยกันนะคะ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็จัดการคลุมดำทั้งหมดเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดจับคู่เป็นศูนย์ อ่าทีนี้เราก็มาดูว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเห็นว่าลบ x กำลังสองเนี่ยเหลือทั้งหมดสองชิ้น ก็จะกลายเป็นลบ สองเอ็กซ์ กำลังสองแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้กระเบื้องที่เป็นขนาด x นะคะเหลือทั้งหมด สิบเอ็ด นะคะ เราก็ลองตรวจคำตอบดูนะ ทีนี้ถ้าเกิดตรวจคำตอบไม่ถูกลองกดดูเฉลยซิว่าเราพลาดตรงไหนนะคะอ่ะเมื่อกี้จะเห็นว่า คุณครูลองอ่าดูเฉลยใช่ไหมคะอ่ะแสดงว่าคุณครูลืมใส่ตัวแปร x เนาะอ่ะลองตรวจสอบใหม่อ่ะโอเคก็จะเห็นว่าคำตอบถูกต้องนะคะ